ตำแซ่บๆตำแซ่บๆตำไทยปูปลาร้าตำป่าตำซั่วหรือตำมั่วตำถา
ตำปากเปิดตลาดศรีเมืองทานแล้วปากกระพือ เปิดให้บริการ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม พบกับเมนูหลากหลาย ส้มตำมากกว่า 100 เมนู แซ่บๆปากกระพือ ไม่ว่าจะเป็น ส้มตำลาวถาดตำทะเลปากเปิดตำไหลบัวแซลมอนตำกุ้งสดตำปูตำไทย และยังมียำนัวสองเกอ ผัดหมี่กระเฉดกุ้ง ไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเล ข้าวจี่ทอด หมูสามชั้นทอดน้ำปลา ตำปากเปิดเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง และยังมีการส่ง Delivery ส่งฟรี ภายในรัศมี 5 กิโลเมตร โดย add ไลน์ @ตำปากเปิด TUMPAKPERT ร้านตำปากเปิด ตั้งอยู่ในตลาดศรีเมือง อาคารพรีเมียม ติดกับอเมซอนโทร 084-949-3964 ร้านจะปิดทุกวันที่ 1 และ 16 ตำปากเปิดตลาดศรีเมือง ทานแล้วคุณจะแซ่บปากกระพือ
เป็นสูตรสำเร็จอร่อยเด็ดจี๊ดจ๊าดรับประกันรสชาติจัดให้ถึงใจ รู้ยัง รู้ยัง